สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้อยู่ตลาดอำเภอคำเขื่อนแก้วครับ มาดูบรรยากาศของตลาดคำเขื่อนแก้วนะครับอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตลาดอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับ ตลาดอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ มีปลาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมโอ้ตลาดคำเขื่อนแก้วยโสธรโอ้ทั้งนี้ก็มีตัวนี้ฮะถ้าเห็นโอ้เป็นตาแซ่บแท้อีหยังครับเนี่ย
เนื้อง่วงครับผม
จักบาท
ไม้ละห้าสิบบาทครับ
เออเขาทาเว้ยเพิ่งเห็นสื่ออยู่หันหลังถ้าเห็นเนี่ยโอ้ยเขาทาเว้ยอ่ะเอาจากอันนี่แล้ว
ครับผม
อ่ะตลาดอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับคุณผู้ชมครับเนื้อเป็นตาแสบครับเดี๋ยวเด้ออ่านี่ครับคุณผู้ชมอ่ะเอานี่นะเอาสองอันไปเลยครับ
ครับ
อ่าเป็นตาแสบครับคุณผู้ชมนะครับทั้งนั้นก็จะเป็นฝั่งโรงพยาบาลนะครับคุณผู้ชม ตลาดอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับอ่ามาซื้อมาซื้อเนื้อครับคุณผู้ชมเนี่ยเนื้อเป็นตาแสบครับเนี่ยฮะ